สวัสดียามแลงจ้าพี่น้อง มาหาหน่อไม้ไปกินแลงจ้า หาหน่อไม้ไปต้มกินกับน้ำพริกกะปิ จะมีไหม ฝนตกใหม่ๆ จ้ะ ฝนตกใหม่ๆ เลย ฮะ เป็นหยังก็ น้ำสระเฮาก็เย็น ใสติ่งหลิงเลย บ่รู้สิมีบ่ หาดูหน่อไม้ไปเสริมกินกับน้ำพริกกะปิจ้า โอ้ ฝนตกแฮงเติบเลยเนาะมึง น้ำหงเลย หลาย เอาเบิดโลดตาว่า โอ้ มีหน่ออยู่พี่น้อง หน่อกำลังขึ้น ตาว่าอันใดเป็นหน่อเอาไปเบิดโลดซั่น ก้นเอาจักหน่อย หน่อแบบเนี้ย เป็นต้มแซ่บนี่ แบบนี้ พุ้นน่ะ โอ้ เพิ่นนั่นนั่นเนาะ เพิ่นไถ เพิ่นไถให้ดินมัน พี่น้อง โอ้ มีหน่อให้กินอยู่เว้ยเนาะ พุ้นน่ะ หน่อบักใหญ่
อย่าลงมาดิ อย่าลงมา
โอ้ เสียงดังๆ ชับๆ เปา พุ้นน่ะ หน่อบักเอฟเลย พี่น้อง สองหน่อเลยจ้ะ ในขี้ดิน
เดี๋ยวดี
เดี๋ยวจังล่าง <laughs> มันย่านเนาะ มันว่าแปลกที่ สองหน่อเลย ตรงนี้สองหนึ่ง นี่ซ้ำนี่ต้มแซ่บพี่น้อง นี่ขาวๆ จั๊วะเลย เนี่ย ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะเลย นี่อันหนึ่ง เพิ่นละเอาอันขี้ดินโอบมันน่ะเนาะ ให้มันขึ้น ไปปอกต้ม ห่อน้อยๆ ขาวๆ นี่สองเลยจ้านี่ อยู่ติดๆ กันเลย
นี่นะที่หน่อย
เอาเลย
ฮะ
เลย
หน่อยยัง
หน่อย นี่ล่ะมันจั่งอ่อน คันปล่อยมันขึ้นโคนหลายมันไม่อร่อย โอ้ ขาวจั๊วะเลย ไว้มันขึ้นอีกวัน ฝนตกใส่จั่งซี้ โอ้ย บ่ทันโดนละได้กินอีก นี่ทางพี้อีกสองหน่อ กำลังขึ้น ตะเปาะแตะแปะอยู่จ้ะพี่น้อง กำลังขึ้น เลดี้อย่าไปเด้ ได้ยินเสียงอันหมาเด้ มันแล่นไปแล้ว
หาย
พอได้ต้มจ้า หน่อไม้กำลังเกิด เขาก็สิมีฝน แล้งหลาย เออ หน่อใหญ่อยู่ดอก ได้ต้ม ได้ต้มหนึ่งอยู่ดอก
โอ้ย
ได้ต้มหนึ่ง พอได้ต้มจ้า กำลังเป็นหน่อ <laughs> กำลังเป็นหน่อ <coughs> พอได้ต้ม เพิ่งสิได้กินละจ้านี่ ได้หน่อหนึ่งเท่านี้เอาแล้วบ่ หามันได้ต้มเติมกัน หมดไป นี่จ้าพี่น้อง เพิ่นอันไถดินขึ้น ใส่กอ เวลานั่นมันก็จั่งสิ ดินจั่งสิอันซุ่ม จั่งสิกินหน่อมันได้จ้ะ บรรยากาศยามแลงจ้ะ โอ้ ดีคัก
หมดแล้ว
เพิ่งสิได้กินเทื่อแรก
หมดแล้วจ้ะ
รอบแรก
เนี่ย ไป
ไป อันนี้ไปต้ม ไปต้มหนึ่งพอดีละ โอ้ เลดี้ เลดี้ นั่งหยังมาเนี่ย ฮะ นั่งทำไม
มาหมดแล้วหรือไง
หมดแล้ว จ้าพี่น้อง บรรยากาศยามแลง ดีมากๆ ดีมากๆ จ้า นี่ มีสระน้ำ น้ำบ่ขาดเด้อจ้า นี่น้ำโซล่า น้ำโซล่าลงมีตลอดจ้า ปลูกผักปลูกหญ้ากินได้จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนำกันจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ